มีใครในพวกเจ้าบ้างที่พอจะป่ามือกับข้าได้ข้าว่าพวกเจ้าควรจะออกไปจากสถานที่แห่งนี้ นักรบผู้ทรงคุณธรรม การที่พวกเจ้าทำเช่นนี้ พวกเจ้าไม่กลัวว่าผู้อื่นจะเย้ยหยันอย่างนั้นหรอ ที่นี่มีแค่สิบคน เจ้าคิดว่าจะมีคนเชื่อฟังพวกเจ้าอย่างนั้นเหรอ นี่คือยอดเขาสายหมอก พวกเจ้าไม่กลัวอาจารย์ของข้าจะลงโทษพวกเจ้าเลยหรือยังไงกัน เจ้ากลัวใครหรือไม่ ไร้สาระสิ้นดี คนอย่างข้าไม่เคยเกรงกลัวผู้ใดอยู่แล้ว ศิษย์น้องจัดการมันเลย นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเจ้าล่ะนะ เฮ้อ พวกเจ้าอ่อนแอเกินไปแล้ว เออบัดซบ ย่า ขังและปิดผนึกพวกนางเอาไว้ซะ ขอรับ จ้านเฟิงจะต้องไม่ตายดีแน่ ด้วยพลังของเจ้าคงทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ซุนวูทำไมเจ้าถึงไม่มาช่วยพวกข้าล่ะ เจ้าลืมคำสาบานที่จะอยู่และตายไปด้วยกันแล้วหรือยังไงกัน ข้าจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น แต่เจ้าพอจะให้สิ่งของหนึ่งกับข้าได้หรือไม่ ที่นี่คือยอดเขาสายหมอกของพวกเจ้า เป็นธรรมดาที่ข้าจะต้องให้เกียรติเจ้า แต่เจ้าคิดว่าจะเอาสมบัติจากที่นี่ไปจากข้าได้อย่างนั้นเหรอ บัดซบเอ้ย เหอ คิดจะบุกเข้าไปเหรอ ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่เจียมตัวเอาซะเลยนะ เจ้าคิดจะทำอะไร เออนี่เจ้าเข้ามาได้อย่างไงกัน เออศิษย์น้อง เจ้าอู่ฉิงไม่ใช่เหรอ เจ้าคงจะประหลาดใจสินะว่าข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไงกัน ขอบคุณศิษย์พี่มากที่ทำทุกอย่างเพื่อข้า แต่ว่าที่นี่ไม่ปลอดภัยเลย ท่านถอยไปก่อนเถอะ เอาละถึงเวลาเก็บกวาดแล้ว คิดจะเก็บกวาดพวกข้าอย่างนั้นเหรอ ฮ่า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 